สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Carnatomy ค่ะ ที่วันนี้นะคะจูนพาคุณผู้ชมมาบุกงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 หรืองาน Thailand International Motor Expo 2022 ณ Impact Challenger เมืองทองธานีค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะมีทั้งเหล่ารถจักรยานยนต์และรถยนต์นะคะ มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งมาก ๆ เลยนะคะ เพื่อโชว์เทคโนโลยีที่มีศักยภาพอันล้ำสมัยกันนั่นเองค่ะ สมกับคำขวัญประจำงานในปีนี้นะคะที่ว่าได้เวลาสัมผัสอนาคต It's time come touch the future ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราเข้าไปสัมผัสอนาคตกันเลยค่ะ บูธแรกแน่นอนค่ะ จูนมาอยู่ที่บูธของ BMW บูธแห่งเทคโนโลยีอันทันสมัยของโลกยานยนต์ล้ำหน้าอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะสำหรับบูธของ BMW ค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณจรรอให้ข้อมูลและก็ประโยชน์อันมากมายที่คุณผู้ชมจะได้รับสิทธิประโยชน์ เมื่อมาถึงที่งาน Motor Expo 2022 กันแล้วค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 ในปีนี้นะครับ BMW ได้นำทัพยนตรกรรมมากมาย ภายใต้คอนเซปต์ของ The Power of Choice มาสร้างความประทับใจให้กับทุกท่านครับ และสำหรับบูธคอนเซปต์ของ BMW ในปีนี้นะครับ เรามาพร้อมกับแนวคิดของความหลากหลายที่แตกต่างนะครับ ทั้งคอนเซปต์ของแฟชั่นโชว์ที่ร่วมมือกับ Tube Gallery มาแสดงถึงความแตกต่างของกลุ่มลูกค้า BMW แล้วก็ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีครบในระบบขับเคลื่อนทุกๆ segment ครับ รถยนต์รุ่นใหม่ที่เรานำมาจัดแสดงในปีนี้เนี่ยก็มาพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่หลากหลายจริงๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ในระบบสันดาปภายใน ระบบที่เป็น Plug-in Hybrid หรือว่าระบบที่เป็น BEV ไฟฟ้า 100% นะครับ เริ่มต้นในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เรามาพร้อมกับรุ่นเรือธงของเรานั่นคือ BMW i7 รุ่นนี้ก็เป็นซีดานหรูที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ขับขี่ได้ระยะทางไกลสูงสุดถึง 625 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งนะครับ มาพร้อมกับชุดไฟหน้าของ Crystal Swarovski ที่เป็น Iconic Glow หน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็เป็น BMW Theater Screen นะครับที่กว้างถึง 31.3 นิ้ว แล้วก็มีเทคโนโลยีการขับขี่ที่ล้ำสมัยอีกมากมายเลยครับ ทั้งนี้นะครับเราได้เปิดรับจองอีกหนึ่งรุ่นในกลุ่มของ BMW 7 Series นะครับก็คือ BMW 750e xDrive M Sport ใหม่ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เป็น Plug-in Hybrid ประกอบในประเทศไทยนะครับพกพาดีไซน์ที่ล้ำสมัย และก็เทคโนโลยีในการขับขี่มาครบครันเช่นเดียวกันครับ ที่เรามาเปิดตัวในงานนี้กันเป็นครั้งแรกเลย ก็คือ BMW iX xDrive 40 ใหม่นั่นเองนะครับเรานำรถคันจริงมาเปิดตัวกันในงานนี้นะครับและรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี e-drive ที่สามารถขับขี่ได้ไกลสูงสุดถึง 425 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งครับ ไฮไลท์สำคัญของเราในวันนี้สำหรับรุ่นที่เป็น Core Model อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ BMW Series 3 ใหม่ที่เป็นรุ่นปรับโฉมนะครับมาเปิดตัวกันเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันเรามาพร้อมกับดีไซน์และก็เทคโนโลยีใหม่นะครับทั้งภายในและก็ภายนอก โดยมีตัวเลือกให้เลือกด้วยกันถึง 3 รุ่นด้วยกัน นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีรถสมรรถนะสูง อย่างเช่น BMW M4 นะครับ Competition MX Drive Coupe ในรุ่นพิเศษที่มาพร้อมชุดแต่งฉลอง 50 ปีของ BMW M นะครับโดยมีจำหน่ายในประเทศไทยเพียงแค่ 5 คันเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะครับเรามาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษมากมายที่พลาดไม่ได้ในงานนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีอัปเกรด BSI นานถึง 10 ปีสำหรับ BMW X1 ฟรีประกันภัยชั้น 1 อัตราดอกเบี้ยต่ำ และข้อเสนอพิเศษอื่นๆ มากมายในงาน Motor Expo ครั้งนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านแวะมาที่บูธของ BMW Group ประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ
ปีนี้บูธของ BMW เขาพิเศษมาก ๆ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เข้ามาสัมผัสยานยนต์แห่งอนาคต ที่บูธของ BMW ในงาน Motor Expo 2022 กันค่ะ แบรนด์รถยนต์ยอดนิยมอย่าง Honda ก็มาร่วมโชว์ศักยภาพในงาน Motor Expo 2022 นะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีอันล้ำสมัยด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ผู้บริหารจาก Honda รอให้ข้อมูลผู้ชมอยู่แล้วค่ะ
สำหรับบูธ Honda ในงาน Motor Expo ปี 2022 นี้นะคะ เราได้จัดไฮไลท์พิเศษสุดๆ มาให้กับทุกท่านได้รับชมเลยนะคะ โดยที่เรามีรถยนต์ไฮไลท์ถึง 2 รุ่นที่มาจัดแสดงนะคะ รุ่นแรกก็คือจะเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า หรือ Honda SUV E Prototype นะคะ ซึ่งรถคันนี้ก็คือจะเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า 100%เลยนะคะ ที่จัดแสดงที่ไทยเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งที่ 2 ของโลกด้วยนะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือจะเป็นรถสปอร์ตสปิริตที่เป็น DNA ของ Honda ก็คือ Civic Type R นะคะ คันนี้นี่ก็คือจัดแสดงที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะคะ Civic Type R คันนี้เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 VTEC ให้กำลังแรงม้าที่ดีเยี่ยม แล้วก็มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะนะคะ ส่วนรถที่เรานำมาขายเนี่ยเราก็คือจะนำมาทั้งหมดทั้ง 11 รุ่นเลยทั้งเต็ม line up ของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นที่เป็น Powerful Hybrid หรือว่า eHEV ซึ่งเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็รถที่เป็นกลุ่มเทอร์โบ แต่ว่าที่เราอยากจะแนะนำวันนี้เนี่ย Honda ขอแนะนำที่เป็นกลุ่ม Sub Compact คือ City Series นะคะ City Series ก็จะประกอบด้วย City City Hatchback Turbo City แล้วก็ City E Hatchback eHEV นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับแคมเปญพิเศษ Honda City เนี่ยมาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99%นะคะ แล้วก็ City Hatchback Turbo เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59%แล้วเราก็มอบบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่จองแล้วก็รับรถภายในสิ้นปีนี้นะคะ ตอนนี้ Honda City เนี่ยมีรถพร้อมที่จะส่งมอบนะคะ ขอว่าให้ท่านที่สนใจที่จะจองเนี่ยสามารถพูดคุยกำหนดการรับรถกับที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจที่จะทดลองขับเนี่ยอันนี้ขอเชิญที่โชว์รูม Honda ได้ทั่วประเทศเลย เพราะว่าตอนนี้เรามีแคมเปญว่าถ้าเกิดท่านเนี่ย Register การทดลองขับเนี่ยในเว็บไซต์ของ Honda แล้วก็ไปทดลองขับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมปี 66 เนี่ยเรามีบัตรของขวัญมูลค่า 200 บาทมอบให้ด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Honda เข้ามาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของ Honda ในบูธ Honda ในงาน Motor Expo 2022 นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จุใจทุกรุ่น พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษดีๆ แบบนี้หาได้ที่บูธฮอนด้าในงาน Motor Expo 2022 นะคะ ตอนนี้นะคะ จูนก็เดินมาถึงที่บูธของมินิแล้วค่ะ อยู่กับผู้บริหารสาวสวยคุณปุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจูน
ต้องบอกเลยนะคะ คุณปุ้ยเวลาที่จูนนะคะ มาเยือนที่บูธของมินิในงาน Motor Expo ทีไรเนี่ยจะต้องรู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นไปกับรถไฮไลท์แล้วก็รวมไปถึงการตกแต่งบูธที่สวยงามอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้คุณปุ้ยนะคะ ช่วยบอกเราสักนิดนึงว่าปีนี้เนี่ยเราจัดบูธตกแต่งบูธในคอนเซปต์อะไรเอ่ย
ค่ะสำหรับมินินะคะบูธเราก็มาในคอนเซปต์นะคะการก้าวไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนร่วมกันนะคะในสังคมที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะก็เป็นคอนเซปต์ที่ทางเราเนี่ยค่ะพยายามเน้นมาตลอดทั้งปีนะคะก็ภายใต้แนวคิด
อ๋อค่ะ
Big Love for Planet แล้วก็ Big Love for People นะคะพลังเล็กๆที่ถ้าวันนี้เราช่วยกันทำนะคะเราจะมีสังคมที่น่าอยู่ในอนาคตค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะบูธตกแต่งสวยงามแบบนี้เราเนี่ยถ้าไม่ถามเรื่องรถยนต์ไฮไลท์เนี่ยก็คงจะไม่ได้เลยนะคะมินิปีนี้นำรถรุ่นไหนมาจัดแสดงที่เป็นไฮไลท์เลยคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ จริงๆรถไฮไลท์ของเราปีนี้ก็ยังคงมาในคอนเซปต์ของอนาคตที่ยั่งยืนเหมือนกันนะคะก็เลยนำรถที่เป็นรถ
ค่ะ
concept car นะคะที่ใช้พลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
บอกได้เลยว่าความพิเศษคือว่ารถคันนี้เนี่ยค่ะถูกดีไซน์โดย 2 ดีไซเนอร์ชื่อดังของโลกนะคะคือพอลสมิธแล้วก็หัวหน้าทีมออกแบบของมินินะคะเราเอารถในอดีตนะคะที่เป็นมินิคลาสสิกมาเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้านะคะเอาเครื่องยนต์เบนซินออกใส่เครื่องยนต์ไฟฟ้าเข้าไป
อ๋อ ค่ะ อืม
เป็นรถคันที่พอลสมิธเขาเคยดีไซน์ไว้ให้เราค่ะเมื่อปี
ค่ะ
1998 นะคะก็มาทำใหม่เพื่อที่จะแบบว่านำเสนอแนวคิดนะคะว่าจากอดีตไปสู่อนาคตนะคะความยั่งยืนเนี่ยค่ะมันส่งต่อกันได้นะคะ
สุดท้ายนี้นะคะไม่ถามไม่ได้ในเรื่องของโปรโมชั่นในงาน Motor Expo Mini ให้อะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ยังอยู่ภายใต้คอนเซ็ปต์ความยั่งยืนเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าตัวโปรโมชั่นที่เราเอามาให้ในงาน Motor Expo เนี่ยค่ะ เราก็จะให้กับรถยนต์มินิ electric ที่ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เรามีการเพิ่มออปชันไปด้วย ก็คือมีหลังคาพาโนรามานะคะ แล้วก็จะมีตัว driving assistant ที่จะช่วยให้การขับขี่ของทุกท่านเนี่ยค่ะปลอดภัยนะคะ
อืม
แล้วก็มีเติมออปชันเข้าไปอีก 2-3 อย่าง แต่ว่าในงานนี้นะคะ เราเติมออปชันแต่เราไม่เพิ่มราคา
โอ้โห
เรายืนราคาไว้เท่าเดิมนะคะ จนถึงสิ้นปีนี้นะคะ แล้วก็ทางนี้ก็เราก็ยังมอบ
อืม
wall box พร้อมการติดตั้งให้ลูกค้าไปใช้ชาร์จที่บ้านได้ ประกันภัยอีก 2 ปี
โอ้โห
แล้วก็บำรุงดูแลรักษา warranty 4 ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ
เชื่อว่าจะต้องถูกอกถูกใจแฟนชาวมินิอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับงาน Motor Expo ที่บูธของมินิค่ะยังไงก็รบกวนแวะกันมาที่บูธของมินิกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณปุ้ยมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะจูนมาอยู่ที่ค่ายรถสัญชาติจีนค่ะ ที่กำลังเป็นกระแสนิยมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะจูนมาอยู่ที่บูธของเนต้านั่นเองค่ะ และข้างๆจูนนี้นะคะจูนกำลังอยู่กับคุณจิรวัตรค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิรวัตรค่ะ
สวัสดีครับคุณจูนครับยินดีต้อนรับสู่บูธเนต้าครับ
โอ้โห ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ปีนี้นะคะ ทางเนต้ามาร่วมงาน Motor Expo เป็นครั้งแรกด้วยอยากจะทราบว่ามีรถเนต้าไฮไลท์อะไรที่คุณผู้ชมห้ามพลาดมาดูคะ
ครั้งแรกเลยครับ ครับคราวนี้เนี่ยเนต้านะครับเนื่องจากว่าเรามาร่วมงาน Motor Expo ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเราขนนวัตกรรมยานยนต์ของรถของไฟฟ้าของเนต้าเนี่ยครับ
ค่ะ
อัดแน่นมาเต็มเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกหลังจากประเทศจีนเรานำเนต้า S คันนี้มาให้ลูกค้าของคนไทยเนี่ยได้รับชมกันนะครับ
ว้าว ค่ะ
รถเนต้า S คันนี้นะครับเป็นรถที่เป็น production แล้วอยู่ที่ประเทศจีน
ค่ะ
นะครับอันนี้เขาประกอบมาให้เราเป็นพิเศษเลยเพื่อมาโชว์ในประเทศไทยกับงานนี้ครั้งแรกเลยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับบูธของเนต้าเลย
ที่สุดแล้วครับ
นอกจากรุ่นนี้มีรุ่นอื่นๆอีกไหมน่าสนใจเหมือนกันใช่หรือเปล่า
ใช่ครับเรายังคงมีตัว Neta U Pro นะครับเป็น
ค่ะ
C ขนาด CSUV นะครับแล้วก็รถ Neta V ที่เราจัดจำหน่ายแล้วในประเทศไทยของเรานะครับที่ได้รับผลตอบรับจากลูกค้าที่สนใจรถไฟฟ้ามากๆนะครับเป็นรถขนาด
ค่ะ
City Car นะครับมียอดขายต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้
มาที่งาน Motor Expo ทั้งทีนะคะ มาปีแรกอีกด้วยทางบูธของเนต้ามีโปรโมชั่นพิเศษจัดให้คุณผู้ชมไหมคะ
ครับ ครับตอนนี้ Neta V ของเรานะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้กับลูกค้าเราเล็งเห็นว่าลูกค้าที่จะเปลี่ยนมาใช้จากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ต้องออกจากนอกกรอบของความคุ้นเคยเพราะฉะนั้นใครที่จอง
ค่ะ
Neta V ภายในงานนี้นะครับสามารถซื้อ Neta Kit ก็คือรถ สำหรับ
ค่ะ
ลูกหลาน
นอกจากนี้นะคะ ภายในบูธจูนยังเห็นว่ามีกิจกรรมอีกด้วยใช่ไหมคะ
สำหรับลูกค้าที่มาแวะเยี่ยมชมบูธเนต้าของเรานะครับถ่ายรูปภายในบูธของเรานะครับแล้วก็แชร์ในโซเชียลมีเดียของลูกค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะได้รับเครื่องดื่มสุดพิเศษจากบูธของเนต้าไปเลยครับ
พิเศษนี่พิเศษยังไงอะคะ
เป็นเครื่องดื่มกระป๋องนะครับที่เราสามารถอัดกระป๋องได้ด้วยตัวเองแจกลูกค้าไปเลยครับ
ว้าว ท้ายนี้อยากให้คุณจิรวัฒน์นะคะ ช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่ได้มาเที่ยวงานชมงาน Motor Expo หน่อยค่ะ
ครับ งาน Motor Expo นะครับเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 ธันวานะครับที่ เมืองทองธานีนะครับผมในนามของตัวแทนของ Neta Auto Thailand นะครับขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับมาสัมผัสประสบการณ์รถยนต์ไฟฟ้า 100% พร้อมทดลองขับ Neta V ที่กำลังฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้ได้เลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณจิรวัฒน์ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
การได้ครอบครองรถสปอร์ตดีๆสักคันหนึ่งนะคะ หนึ่งในนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นรถยนต์จากแบรนด์ Porsche นั่นเองนะคะ และตอนนี้ค่ะจูนก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Porsche นั่นเองค่ะ อยู่กับคุณมาร์กนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจูน
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอสอบถามก่อนเลยว่าปีนี้เนี่ยบูธของ Porsche ใหญ่โตมากๆเลย แล้วก็มีรถไฮไลท์มาฝากแฟนๆอีกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ยนะครับบูธของเราเนี่ยใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเรียกว่าเกือบ1เท่าตัวนะครับ
ค่ะ
เป็นใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Porsche ประเทศไทย เรามีรถทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มาโชว์เนี่ยคือ 11 คันด้วยกัน
อ๋อ
11 คัน 11 รุ่น 11 สีนะครับ
โอ้โฮ
เราอยากจะเน้นนะครับให้เห็นว่ารถยนต์ Porsche ของเราเนี่ยที่ Porsche ประเทศไทยสั่งเข้ามานะครับ
ค่ะ
คือเป็นรถที่เรียกว่า Customize สำหรับลูกค้าทุกคน
อืม 11 คันที่บอกว่าเอามาจัดแสดงที่งาน Motor Expo เนี่ยรุ่นที่อยากให้ดูที่สุดคือรุ่นไหนคะ
คันที่อยู่ข้างหลังเราเลย 718 Cayman GT4 RS คนที่เป็นแฟนของ Porsche เนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าถ้าแบบขึ้นชื่อว่า
ค่ะ
GT เนี่ยเป็นรถรุ่นที่พิเศษละ
ใช
แต่คันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็น
่
GT ธรรมดา แต่เป็น GT4 เสริม RS ขึ้นมาอีกนะครับ
อ๋อ
RS เนี่ยย่อมาจาก Rennsport Rennsport เนี่ยก็คือ Racing Sport นะครับ คือเป็นรถรุ่นที่เรียกว่ามีการทำให้ตัวรถเนี่ยน้ำหนักเบาลงนะครับ การที่เสริม Carbon Fiber Parts เข้ามา
ค่ะ
กระโปรงหน้าเป็น Carbon Fiber นะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับก็เป็น Carbon Fiber แล้วก็สปอยเลอร์หลังเนี่ยเป็นดีไซน์แบบ Swan Neck Design นะครับ จะเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของรถรุ่นนี้ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ GT4 RS คันนี้เนี่ยนะครับคือ
ค่ะ
Air Intake Air Intake เนี่ยนะครับอยู่แค่ข้างหลังหูของคนขับ เสียงจะเพราะมากนะครับเวลาขับรถรุ่นนี้ครับ แรงม้า 500 แรงม้า ราคาเริ่มต้นที่ 15.8 ล้านบาทครับ
โอ้โฮแสดงว่าอันนี้1คันแล้วก็อีกที่จอดอยู่ร้านลานตาอยู่ตอนนี้ก็คืออีก10รุ่นมีรุ่นอะไรบ้างนะคะ
โอเค ครบทุกรุ่นเลยครับที่ Porsche มีนะครับ
อา
ไม่ว่าจะเป็นCayman 911 Taycan Panamera มาทั้ง
อา
3 body style เลยนะครับหมายความว่ามาถึงปั๊บเลือกได้เลยครับ
ค่ะ
จะเอา Executive จะเอารุ่นธรรมดา หรือจะเอารุ่น Sport Turismo นะครับ มาหลากหลายรุ่นมากนะครับให้ชมครับ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณมาร์คช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านและยังไม่ได้เที่ยวงาน Motor Expo ด้วยคะ
ได้ครับ ก็คือนะครับเข้ามาที่บูธนะครับชมที่บูธของ Porsche ประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นว่าเรามีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแม้ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไลฟ์สไตล์ของเรานะครับที่มีกรงสุนัขนะครับอย่างน่ารักแบรนด์
ค่ะ
Porsche นะครับ
ใช่แล้ว
เจ้าของขับรถ Porsche แล้วนะฮะ สุนัขของเราเนี่ยนะครับก็ควรจะอยู่ในกรงของ Porsche ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็รถยนต์ของ
อา
Porsche ที่นำเข้ามาโดย Porsche ประเทศไทยเนี่ยนะครับมี warranty ครอบครองสูงสุดนะครับเลือกซื้อได้เนี่ยสูงสุดถึง 15 ปีเลยนะครับ
ว้าว
ก็อยากจะชักชวนนะครับให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาแวะชมบูธเรานะครับเราตั้งใจมากครับกับงานในปีนี้ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณมาร์คด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พาเดินดูบูธรถยนต์มาก็ตั้งหลายบูธแล้วนะคะตอนนี้จูนขอพาคุณผู้ชมพักอยู่ที่บูธของน้ำมันเครื่องอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือ ENEOS นั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็กำลังอยู่กับคุณฮิโรยุกิชิบุยะนะคะท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท ENEOS ประเทศไทยจำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณชิบุยะค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอสอบถามก่อนเลยว่าปีนี้นะคะทาง ENEOS ได้มาร่วมที่งาน Motor Expo กันด้วยแสดงว่าต้องมีผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมคะ
今回お知らせしたいのは ENEOS X プライムという商品です。この商品は、日本で調合して、タイに輸入して、すでにタイの皆さん、たくさんの多くのお客様にご使用していただいております。
この商品は、一般的に使われる潤滑油のベースオイルよりも高い粘度指数のベースオイルを使っていて、それに加えて高性能で最新の添加剤を使っています。この商品の特徴はエンジンの振動を抑えてスムーズなエンジンの回転をさせることによって乗り心地を良くして、そして、摩擦を下げることによって燃料の消費量を下げるという、大変お客様にとってメリットがある商品となっています。
นอกจากน้ำมันเครื่องรุ่นนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีสินค้าอื่นๆนะคะ ที่มาจัดแสดงภายในงานให้กับคุณผู้ชมได้เลือกซื้อหากันอีกใช่ไหมคะ
今回このモーターエクスポのブースにはたくさんの種類とたくさんのグレードの商品を持ってきています。中でも、ガソリンエンジンオイル、ディーゼルエンジンオイル、モーターサイクルオイル持ってきています。
เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณชิบุย่านะคะ ช่วยฝากอะไรถึงลูกค้าชาวไทยที่จะกำลังเป็นลูกค้าใหม่จาก ENEOS บ้างคะ
エネオスは、この何年間の間において、大変タイの国で成長させてもらっています。これはエネオスのモーターオイルの品質と、それからお値段をタイの皆さんに受け入れてもらった成果だと思っています。エネオスはこれからもお客様へのより良い対応を心がけて、もっとよくタイの国で成長していきたいと思っています。
ซื้อรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ใหม่ภายในงานแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่บูธของ ENEOS ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณชิบุย่าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ。